กันดารวิถีบทที่สามสิบเอ็ด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงแก้แค้นคนมีเดียนเพื่อคนอิสราเอล หลังจากนั้นเจ้าจะจากไปอยู่กับประชาชนของเจ้า และโมเสสกล่าวกับประชาชนว่า จงเตรียมคนในพวกเจ้าให้พร้อมด้วยอาวุธเพื่อทำสงคราม แล้วยกไปสู้กับพวกมีเดียน เพื่อแก้แค้นคนมีเดียนให้กับพระยาเวห์จงส่งคนจากทุกเผ่าของอิสราเอล เผ่าละพันคนเข้าไปทำสงคราม ดังนั้นเขาจึงจัดคนเผ่าละพันคนจากอิสราเอลที่เป็นพันๆรวม หนึ่งหมื่นสองพัน คน พร้อมด้วยอาวุธเพื่อเข้าสงคราม และโมเสสส่งคนเผ่าละพันคนออกไปทำสงคราม เขาทั้งหลายออกไปทำสงคราม พร้อมกับฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาปุโรหิต และเครื่องใช้บริสุทธิ์ และมีแตรปลุกอยู่ในมือของฟีเนหัส เขาทั้งหลายทำสงครามต่อสู้กับคนมีเดียนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส และพวกเขาฆ่าผู้ชายหมดทุกคน เขาทั้งหลายประหารบรรดากษัตริย์คนมีเดียน พร้อมกับคนอื่นๆที่ถูกฆ่าได้แก่ เอวี เรเคม ซู เฮอร์ และเรบา ซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งห้าของคนมีเดียน และเขาประหารบาราอัม บุตรเบโอด้วยดาบ คนอิสราเอลจับสตรีชาวมีเดียนมาเป็นเชลย พร้อมกับพวกเด็กๆ รวมทั้งกวาดเอาฝูงสัตว์เลี้ยง ฝูงแพะแกะ และข้าวของทั้งหมดไปเป็นของริบ แล้วเอาไฟเผาทุกเมือง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขา และเผาค่ายพักทั้งหมดของเขา แล้วเก็บของที่ริบมาทั้งหมด และสิ่งที่ชิงมาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์กลับไป แล้วพวกเขานำบรรดาเชลยและทรัพย์สินที่ชิงมาได้ รวมทั้งของที่ริบได้มายังโมเสส เอเลอาซาปุโรหิต และชุมนุมชนอิสราเอลที่ค่ายพัก ณ ที่ราบโมอับ ริมแม่น้ำจอร์แดน ตรงข้ามเมืองเยริโค โมเสส เอเลอาซาปุโรหิต และบรรดาผู้นำของชุมนุมชน ออกไปต้อนรับเขาทั้งหลายนอกค่ายพัก และโมเสสโกรธพวกนายทหาร คือพวกนายพันและพวกนายร้อยผู้กลับจากการทำสงคราม โมเสสพูดกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านไว้ชีวิตผู้หญิงทั้งหมดหรือ ดูสิ หญิงเหล่านี้ทำให้คนอิสราเอลหลงทำผิดต่อพระยาเวห์ในเรื่องเปโอร์ โดยคำแนะนำของบาลาอัม และภัยพิบัติจึงเกิดขึ้นท่ามกลางชุมนุมชนของพระยาเวห์ ฉะนั้นจงประหารเด็กผู้ชายทุกคน และประหารผู้หญิงทุกคน ซึ่งเคยร่วมหลับนอนกับผู้ชาย แต่ให้ไว้ชีวิตหญิงสาวที่ยังไม่เคยร่วมหลับนอนกับผู้ชายสำหรับพวกท่านเอง จงพักอยู่ภายนอกค่ายเจ็ดวัน คือทุกคนที่ได้ฆ่าคน และทุกคนที่ได้แตะต้องศพผู้ที่ถูกฆ่านั้น จงชำระตัวและชำระเชลยของตนในวันที่สามและวันที่เจ็ด พวกท่านต้องชำระเครื่องแต่งกายทุกชิ้น เครื่องใช้ที่ทำด้วยหนังสัตว์ทุกชิ้น เครื่องใช้ที่ทำจากขนแพะทุกชิ้น และเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ทุกชิ้น และเอเลอาซาปุโรหิต กล่าวกับคนที่ออกไปทำสงครามว่า นี่เป็นข้อกำหนดของธรรมบัญญัติ ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสส เฉพาะทองคำ เงิน ทองสำริด เหล็ก ดีบุก และตะกั่ว และทุกสิ่งที่ทนไฟได้ ท่านทั้งหลายจงนำไปผ่านไฟแล้วก็จะสะอาด อย่างไรก็ดี ต้องล้างชำระมลทินด้วยน้ำ และสิ่งใดที่ทนไฟไม่ได้ ท่านต้องผ่านน้ำ ท่านต้องซักเสื้อผ้าของท่าน ในวันที่เจ็ด แล้วท่านจะสะอาด หลังจากนั้นพวกท่านจึงจะเข้ามาในค่ายได้ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ให้เจ้าและเอเลอาซาปุโรหิต กับบรรดาหัวหน้าสกุลของชุมนุมชน นับสิ่งที่ชิงมา คือทั้งคนและสัตว์ที่ยึดได้ แล้วแบ่งสิ่งที่ชิงมาเหล่านั้น ให้พวกทหารที่ออกไปทำสงครามส่วนหนึ่ง และให้ชุมนุมชนทั้งหมดอีกส่วนหนึ่ง และจงชักส่วนหนึ่งจากทหารที่ออกไปทำสงคราม เป็นของถวายแด่พระยาเวห์ คือชักหนึ่งในห้าร้อย จากทั้งคน ฝูงโค ฝูงลา และฝูงแพะแกะ แล้วเอาส่วนที่ชักจากพวกเขา มอบให้แก่เอเลอาซาปุโรหิต เป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์ และจากส่วนของคนอิสราเอลนั้น เจ้าจงชักหนึ่งในห้าสิบ จากคน ฝูงโค ฝูงลา ฝูงแพะแกะ และสัตว์เลี้ยงทั้งหมด แล้วมอบให้แก่คนเลวีที่ดูแลพลับพลาของพระยาเวห์ และโมเสสกับเอเลอาซาปุโรหิตก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส สิ่งที่ชิงมาซึ่งยังคงเหลืออยู่จากสิ่งที่ทหารยึดได้นั้นคือ แกะ หกแแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัว โค เจ็ดหมื่นสองพัน ตัว ลา หกหมื่นหนึ่งพัน ตัว และคน คือผู้หญิงที่ยังไม่เคยร่วมหลับนอนกับผู้ชายรวมทั้งหมด สามหมื่นสองพัน คน และจำนวนครึ่งหนึ่งที่เป็นของคนที่ออกไปทำสงคราม มีแกะ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัว ส่วนของแกะที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว มีโค สามหมื่นหกพัน ตัว ส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ เจ็ดสิบสอง ตัว มีลา สามหมื่นห้าร้อย ตัว ส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ หกสิบเอ็ด ตัว และมีคน หนึ่งหมื่นหกพัน คน ส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ สามสิบสอง คน โมเสสได้มอบส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์นั้นแก่เอเลอาซาปุโรหิต ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส และอีกครึ่งหนึ่งส่วนของคนอิสราเอล ซึ่งโมเสสได้แบ่งมาจากพวกทหารที่ไปทำสงครามนั้น ครึ่งหนึ่งที่เป็นของชุมนุมชน มีแกะ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัว โค สามหมื่นหกพัน ตัว ลา สามหมื่นห้าร้อย ตัว และคน หนึ่งหมื่นหกพัน คน จากครึ่งที่เป็นส่วนของคนอิสราเอลนั้น โมเสสเอาหนึ่งในห้าสิบ จากทั้งคนและสัตว์ เลี้ยงมอบให้แก่คนเลวี ที่ดูแลพลับพลาของพระยาเวห์ ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส และบรรดานายทหารผู้บังคับกองพัน คือบรรดานายพัน และนายร้อยเข้ามาหาโมเสส และกล่าวกับโมเสสว่า ผู้รับใช้ของท่านได้ตรวจนับทหารผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราแล้ว ไม่มีใครหายไปแม้แต่คนเดียว และเรานำของที่แต่ละคนพบมาวางถวายแด่พระยาเวห์ คือสิ่งที่ทำด้วยทองคำ มีกำไลขาและกำไลมือ แหวนตรา ตุ้มหู และสร้อยคอ เพื่อลบมลทินบาปของเราเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ โมเสสและเอเลอาซาปุโรหิต ก็รับสิ่งของต่างๆ ที่ทำด้วยทองคำจากเขาทั้งหลาย และทองคำทั้งหมดอันเป็นเครื่องถวายที่พวกเขาถวายแด่พระยาเวห์ ซึ่งมาจากบรรดานายพันและนายร้อยมีน้ำหนักรวม สองร้อย กิโลกรัม ทหารเหล่านั้นต่างคนต่างยึดมาเป็นของตนเอง โมเสสและเอเลอาซาปุโรหิต รับทองคำจากนายพันและนายร้อย แล้วนำมาในเต็นท์นัดพบเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่คนอิสราเอล เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์